ใบหน้าที่ยิ้มแย้ม สูทสีเข้ม พร้อมกับท่าทางกระฉับกระเฉง การทักทายด้วยการแตะกำปั้นเบาๆ กับนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงแห่งสิงคโปร์ คือภาพลักษณ์ที่คนได้เห็นความเป็นคามาลา แฮร์ริส รองประธานาธิบดีสหรัฐ ในขณะเยือนสิงคโปร์ ภารกิจของคามาลา แฮร์ริส รองประธานาธิบดีสหรัฐในการเยือนสองชาติสมาชิกในกลุ่มอาเซียน คือสิงคโปร์และเวียดนาม ก็คือการ ยืนยันว่า
Television, as the president has said.
สหรัฐกลับมาแล้วในภูมิภาค
I mean, the president has,
หลังจากห่างหายไปจากเอเชียตะวันออก
I think, shown great emotion in expressing
เฉียงใต้ในยุคของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
sadness.
The Biden administration inherited an extremely difficult situation.
ระหว่างแถลงข่าวร่วมกับนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงแห่งสิงคโปร์ แฮ ร์ริสย้ำความเป็นหุ้นส่วน
The U.S. had invested considerable
และเป็นพันธมิตรกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมกับระบุถึงยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกว่าเป็นความสำคัญต่อความมั่นคงของสหรัฐ
The United States will pursue a free and open Indo-Pacific that promotes our interests and those of our partners and allies. In addition to deepening close bilateral relations, we will also work multilaterally through long-standing institutions like ASEAN, which remains central to this region's architecture. We will also work with new results-oriented groups like the Quad and the U.S. Mekong Partnership. And we will always be true to our values and support those who seek a better future for all people.
การเดินทางไปเวียดนามของแฮร์ริสล่าช้าออกไปประมาณ 3 ชั่วโมง เพราะมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทูตมีอาการฮาวาน่าซินโดรม อาการป่วยลึกลับ กลายเป็นอีกอุปสรรคเล็กๆสำหรับรองประธานาธิบดีสหรัฐแฮร์ริสได้ใช้โอกาสที่เวียดนามหลังจากพบกับประธานาธิบดีเหงียนซวนฟุก ย้ำว่าสหรัฐจะร่วมดูแลทะเลจีนใต้ ขณะที่จีนอ้างกรรมสิทธิ์โดยผิดกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาตอบโต้กลับอย่างรุนแรง
美国迄今拒绝加入联合国海洋法公约。美国可以想来就来，想走就走，而不必征求国际社会，哪怕是其盟国的意见。
ถามกลับสหรัฐ โดยโยงไปถึงเรื่องอัฟกานิสถาน
为了维护美国第一，美国可以任意的抹黑、打压、胁迫、霸凌其他国家，而不必付出任何的代价。这就是美国想要的秩序。
ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาอิทธิพลของจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเชิงเศรษฐกิจและความมั่นคง ขณะที่ 4 ประเทศในอาเซียนที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทเรื่องทะเลจีนใต้ คือฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บรูไน และเวียดนาม เวียดนามถือว่าส่งเสียงดังที่สุดในเรื่องความไม่พอใจต่อจีน การมาเยือนในครั้งนี้ของแฮร์ริสก็คือการส่งสารจากสหรัฐไปถึงจีน
Our presence in the Indo-Pacific
และย้ำความเป็นพันธมิตรกับสองชาติที่สหรัฐเห็นว่าสำคัญก็คือสิงคโปร์และ
has a long, long history,
เวียดนาม
including now, of helping to guarantee peace.
สหรัฐผมคิดว่าก็ไม่พร้อมที่จะเปิดสงครามสองด้าน ดังนั้นเนี่ยจึงมีการ shift นโยบายใหม่นะฮะก็คือว่า หยุด 20 ปีที่เป็นของ อัฟกานิสถาน แล้วก็เปิดนโยบายใหม่ก็คือนโยบาย containment ของจีนนะฮะซึ่งตรงนี้แหละฮะที่ทำให้นางคามาลา แฮร์ริสนั้นเดินทางมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเหตุผลที่ว่า อเมริการู้ดีว่าจีนนั้นค่อนข้างมีอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ปัญหาเรื่องทะเลจีนใต้ก็ดี แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ประเทศพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของอเมริกาก็น่าจะเป็นสิงคโปร์กับเวียดนาม เพราะว่าทั้งสองประเทศนี้ก็มีปัญหาทางด้านทะเลจีนใต้ กับจีนนะฮะ แล้วก็สิงคโปร์เองก็เป็นประเทศที่คิดว่าน่าจะเข้ามาแทนที่ไต้หวันได้ในแง่ของ ตัวเซมิคอนดักเตอร์นะฮะ ซึ่งตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าหาชิปตัวนี้มากมาย มันก็เป็นเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างทำให้ผมคิดว่า มีการ shift นโยบายต่างประเทศใหม่ แล้วก็จะเน้นในเชิงของเอเชียแปซิฟิกครับ
แฮร์ริสย้ำความร่วมมือกับสิงคโปร์เรื่องการขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และบริจาค
To announce that the United States is donating an additional 1 million Pfizer vaccines.
วัคซีนไฟเซอร์ให้เวียดนามเพื่อรับมือกับโค วิด แต่จีนแซงหน้าด้วยการบริจาควัคซีนให้เวียดนามก่อนที่แฮร์ริสจะเดินทางไปถึง ที่เวียดนามแฮร์ริสย้ำว่าสหรัฐต้องการมีปฏิสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับภูมิภาค แต่ไม่ได้ต้องการให้เลือกข้าง ท่ามกลางการแข่งขันระหว่างจีนและสหรัฐในเกือบทุกมิติ ทั้งด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ และอุดมการณ์ทางการเมือง แต่ละประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งผลประโยชน์ต่างกัน แม้จะอยู่ในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน คงต้องหาทางวางสมดุลอำนาจระหว่างจีนและสหรัฐให้เหมาะสม ซึ่งหมายถึงความท้าทายที่รออยู่ ณัฐฐา โกมลวาทิน ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน